วันนี้นะคะเป็นเรื่องของหลังคา วันก่อนนะใน EP 1 อ่ะช่างบอกว่าหลังคาดีอยู่ไม่ต้องรื้อแต่วิศวกรบอกยอมไม่ได้ หลังคาเนี่ยมันเยินมากเต็มทนแล้ว วิศวกรบอกว่าถ้าเราจะสร้างเนี่ยก็ควรจะสร้างทีเดียวดีๆไปเลย จะได้ไม่ต้องกลับมาซ่อมซ้ำสองซ้ำสามนะคะ แบบนี้ค่ะวิศวกรบอกว่ามัน save งบได้ค่อนข้างดี แล้วก็ป้องกันเวลาลมมาพัดทีเดียวเนี่ยมันก็จะพัดเอาหลังคาเราไปเลยนะคะ
ทำอะไรครับพี่ชา
ใบองุ่น นี่เรากำลังกินใบองุ่นอยู่ หลายคนสงสัยสิว่าใบองุ่นกินได้หรือเปล่า กินได้ อร่อยด้วย นี่นะคะเขาเป็นต้นองุ่นนะคะ เป็นองุ่นดำกินได้ทุกสายพันธุ์นะคะ ใบองุ่น ข้าวห่อใบองุ่น จริงๆเราก็เคยทำนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อย เอาล่ะวันนี้ เราเปิดด้วยการกินใบองุ่นแล้ว ติดคอ เนี่ยนะคะก็เป็นใบองุ่นของสวนเราเองสดๆเนี่ยแหละ ใครบอกว่าอยุธยาเนี่ยปลูกองุ่นไม่ได้เพราะอากาศร้อนไม่จริงนะคะอ่ะเกริ่นกันมาเยอะละวันนี้เราพากันมาเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้นะคะเป็นเรื่องของหลังคาว่าด้วยเรื่องหลังคา วันก่อนนะใน EP 1อ่ะช่างบอกว่าหลังคาดีอยู่ไม่ต้องรื้อแต่วิศวกรบอกยอมไม่ได้ หลังคาเนี่ยมันเยินมากเต็มทนแล้ว วิศวกรบอกว่าถ้าเราจะสร้างเนี่ยก็ควรจะสร้างทีเดียวดีๆไปเลย จะได้ไม่ต้องกลับมาซ่อมซ้ำสองซ้ำสามนะคะ วิศวกรก็เลยแนะนำให้เรารื้อหลังคาไปอีกแค่หนึ่งอย่าง เพื่อที่ว่าถ้าเรารื้อแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกลับมาซ่อมอีก วันนี้นะคะเราก็เลยจะพามาคุยเรื่องสาระความรู้ของเรื่องหลังคาว่าหลังคาเนี่ยมีกี่แบบ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะ ก็สำหรับหลังคานะคะ ตามที่เราใช้กันในท้องตลาดเนี่ยที่บ้านทุกๆหลังบ้านทั่วๆไปใช้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน3แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีหลังคาสังกะสี หลังคากระเบื้อง แล้วก็ที่มาใหม่มาแรงสุดๆก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาคุย detail ถึงตัว3หลังคานี้ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรวิธีการเลือกใช้เนี่ยเลือกใช้แบบไหนนะคะ แล้วเราก็ควรจะใช้แบบไหนให้เหมาะกับบ้านของเราก็สำหรับหลังคานะคะที่เรากันเห็นกันตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยที่เราเห็นเยอะสุดๆเนี่ยมันก็จะมีกระเบื้องสังกะสีแล้วก็กระเบื้องเมทัลชีทนะคะ โดยหลักๆเนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยที่สุดเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเมทัลชีทนะคะ เพราะว่ากระเบื้องเมทัลชีทเนี่ยหาซื้อได้ง่ายแล้วก็มีความทนทานมากกว่ากระเบื้องแบบลอนคู่ กระเบื้องแบบลอนเล็กนะคะ ความแข็งแรงเนี่ยค่ะก็จะไม่เท่ากัน อย่างกระเบื้องลอนเล็กก็จะมีความแข็งแรงมากกว่ากระเบื้องลอนใหญ่ พวกที่จะต้องใช้ความละเอียดหรือ detail เยอะๆนะคะ ก็จะแนะนำใช้กระเบื้องลอนเล็กแบบบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะใช้กระเบื้องลอนเล็ก เพราะว่าเป็นแผ่นเล็กแล้วก็ใช้ลอนถี่ๆด้วย เพื่อที่จะต้องมีการดัดโค้งนะคะ เป็นทำเป็นทรงจั่ว แล้วก็จะมีกระเบื้องแบบอื่นๆนะคะ ที่เราจะเห็นตามวัด เช่น กระเบื้องว่าวหรือว่าเป็นกระเบื้องแบบรูปแบบไม้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกัน คือใน EP แรกเนี่ยค่ะ ตอนต้น EP เนี่ยชาแจ้งไปแล้วว่าช่างบอกว่ากระเบื้องยังดีอยู่ ไม่จำเป็นจะต้องรื้อ แต่ทางวิศวกรนะคะ ไม่ยอมทางเราก็เลยจะต้องทำการรื้อทั้งหมดนะคะ ที่เห็นนี้ รื้อกระเบื้องออก ตอนนี้นะคะนั่นนะคือกระเบื้องที่เรารื้อออกมา กระเบื้องเดิมที่เราใช้นะคะ จะเป็นกระเบื้องลอนใหญ่แล้วก็ลอนเล็ก ช่างเนี่ยบอกว่ากระเบื้องนี้มีข้อเสียประเภทที่ว่าเวลามีอะไรตกใส่เนี่ยมันก็จะแตกได้ง่าย แล้วก็มีความเปราะบาง อายุการใช้งานก็จะสั้นนะคะ แล้วก็มันจะมีความเปราะ วิศวกรบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่รื้อก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็เตรียมตัวได้เลยว่ามันจะต้องพังลงมาแน่นอน แนะนำว่าทางเรารีโนเวทแล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำเลยทีเดียวดีกว่า เราก็เลยตัดสินใจรื้อหลังคาทั้งหมดแล้วก็ทำเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาคุยถึงเรื่องเมทัลชีทการที่เราจะใช้ปูหลังคานะคะ ตัวเมทัลชีทเนี่ยความหนาเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายขึ้นกับว่ามันจะหนามากน้อยแค่ไหน ถ้ายิ่งหนามากก็ยิ่งมีความทนทาน อายุการใช้งานก็ยิ่งจะนานนะคะ แต่ว่าราคาก็แพงตาม ตัวเมทัลชีทที่แข็งแรงทนทานแล้วก็ มีราคามากหน่อยก็จะเป็นเมทัลชีทที่บุ PU โฟมข้างล่างนะคะ ก็คือกันฉนวนกันร้อน อันนี้ก็จะป้องกันความร้อนได้ดี แต่ในวันนี้ค่ะที่เราทำด้วยความที่เรามีงบจำกัด เราก็เลยจะเลือกเป็นเมทัลชีทธรรมดานะคะ ที่ไม่ได้บุ PU โฟม นี่นะคะก็เป็นแบบที่เราเลือกที่จะทำนะคะ ก็จะเป็นแบบ2ตัว2ชั้นนะคะ แบบนี้ค่ะวิศวกรบอกว่ามัน save งบได้ค่อนข้างดี แล้วก็ป้องกันเวลาลมมาพัดทีเดียวเนี่ยมันก็จะพัดเอาหลังคาเราไปเลยนะคะ วิศวกรก็เลยเลือกที่จะแบ่งเป็น 2 ชั้นเป็น2 layer แบบนี้ เพื่อให้มีความลม flow เข้ามา ไม่ให้แบบว่าเวลาลมพัดแรงๆหรือพายุมาเนี่ยมันปลิวไปทั้งหลังคานะคะ ตัวนี้ก็เป็นการออกแบบของทางวิศวกรเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค เราก็คุยกันเรื่องหลังคาจบแล้วนะคะ เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงตัวหลังคาเมทัลชีทเนี่ยค่ะสามารถสั่งรีดได้ยาวๆถึง6 เมตรเลยนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะใช้มากน้อยแค่ไหนก็คือสามารถรีดได้ยาวเลย สมมุติหลังคาทั้งหมด 12 เมตรนะคะลูกค้าสามารถรีดได้หมดเลยทั้งหมด 12 เมตร เพื่อให้เป็นแผ่นยาวติดกันระหว่างพาดเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีที่สุดของเมทัลชีทนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเลือกใช้หลังคาเมทัลชีทแบบไหนหน้าตายังไง หรือว่าต้องการคำปรึกษาระหว่างหลังคานะคะ สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ Line @modernsha นะคะ หรือว่าท่านใดที่มีความรู้แน่นหนาพออยู่แล้ว มีทางช่างทางวิศวกรคอยดูแลอยู่แล้วนะคะ ต้องการจะสั่งซื้อเราก็มีราคาพิเศษให้เหมือนกัน สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะ ทางเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ www.modernsha.com นะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ หลังคาเมทัลชีทราคาประหยัดแน่นอนค่ะ ถูกคุ้มค่านะคะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้ามันสำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง งั้นต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ